ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ สวัสดี FC เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวสุขสิมาอัปเดตอันนี้เนาะ โปรเจกต์ใหม่ของบ่าวสุขนั่นเองเนาะ ซึ่งบ่าวสุขก็ได้ลักมาแล้วเนาะ บ่าวสุขไปเอามื้อวานนี่แหละกับอีพ่อเนาะ พอดีก็เบิดเที่ยวเดียว ลักบ่าวสุขซื้อมา 50 ลักพี่น้อง 50 ลักนี่สิมาเพื่อมาอ้อมนี่แหละพี่น้อง อ้อมฮั้วเนาะ นี่มาเบิ่งพี้ 50 ลักนี่เฮาซื้อ 2,000 บาทเนาะพี่น้อง รวมเบิดหั่นพอดี 2,000 บาท
600,000 ปลายเนาะ
มาออกซ่อยข่อยเด้อ ท่านน้อยๆ
<laughs>
ซึ่งโปรเจกต์นี้บ่าวสุขก็ออกกันกับน้องเนาะ เพื่ออันนี้เนาะ เพื่อจ่ายเนาะ ซึ่งน้องน้อยๆก็บ่ทันออกพอกีบดอกเนาะ มีแต่ข่อยจกเนาะพี่น้อง นี่เบื้องนี้บ่าวสุขจะเฮ็ดอันนี้เนาะ
เดี๋ยวสิออกซอย
จะแบบปลูกให้เอื้อยปลูกเนาะ หรือว่าก็ปลูกนำกันหั่นแหละ แล้วแต่อยากปลูกเนาะ
ปลูกบักกะโพด
หากคือสิมีแต่เอื้อยกับอีแม่ <laughs> ไว้ปลูกผักพี่น้อง
ปลูกผัก เนาะ
นี่บ่าวสุขจะอ้อมอีกทีหนึ่งเนาะ อ้อมนี้
ไว้เฮ็ดสวนครัวบ่ตัวนี้
ไว้เฮ็ดสวนครัว ตัวนี้ก็เป็นสวนป้องกันสัตว์ซื่อๆเบื้องนี้เนาะ บ่าวสุขจะซื้อตานาง ตานางภาษาไทยหมายความว่าจั่งใด ตาข่าย
ตะข่าย ตะข่ายเหล็ก
ตาข่ายเหล็กหั้นนะพี่น้องนี่ใบอ้อมนี่
<laughs>
สีขาวฮะ แต่ว่ามันบ่เข้าขี้เมี่ยงหั้นพี่น้อง ซึ่งงบนี้ งบเฮ็ดโปรเจกต์นี้ก็น่าจะเบิดหลักหมื่นพู้นเนาะ เฮาจ้างนี่เบิดเท่าใดวะ
ล้านห้า
ล้านห้าก็ 5,000 เนาะ หลักอีก 2,000 บ่ฮู้ว่าจะพอหรือบ่หลักนี่
เออ 7,000
2,000 ก็เป็น 7,000 แหละ ยังตานางเนาะ ตาข่ายหั้นแหละ เฮาสิสั่งมาอ้อมเบิดนี่ มันสิเบิดส่ำใดเนาะ มันสิเบิดงบส่ำใดก็น่าจะฮู้ว่าเบิดส่ำนั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ส่วนปลูกผักปลูกหยังก็บ่ยากดอก งบในผักอันนั้นอันนี้มันก็บ่ยากปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เฮาก็ปลูกธรรมดานะพี่น้อง บ่ได้ปลูกเพราะได้แบบว่าเป็นแบบว่าอันนี้ เป็นแบบว่ามีพิถีพิถันหลักการอิหยังดอกเนาะ
ปลูกไว้กินซื่อๆ
ปลูกไว้กิน แล้วก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง
<laughs>
ก็สิปลูกกกไม้ใหญ่นำ แล้วสิมาหาขุดต่อพี่น้องเอ้ย ก็สิขุดหลัก ส่วนหลายมีแต่อีแม่กับเอื้อยขุด
อืม
เพราะว่าเลาว่าง เพราะว่าอีแม่กับเอื้อยว่างอยู่เรือนเนาะ ยามเช้ายามแลง
ยามเช้ายามแลงไคแหน่บ้าง
<laughs> อีแม่กับอีน้อง มาข่อยจะขุดแม่
ใช้เสียมขุดแม่จ้ะ
เสียมตัวนี้ไปไสบ่แม่
เสียมมันบ่มีหมา
เสียมอันเดียวเนาะ จะคือขุดอันน้อย
พอแล้วตัวนี้เอารักหน่อยใส่ ล้างหน่อย
หลักน้อยสลับหลักใหญ่ คือเลาว่า
สิสั่งมื้อนี้เลยนะฮะ
สั่งอิหยัง
ช่างโลดแล้ว
สั่งตาหน้านี่ฮะ
นี่ตัวนี้มันยังโคตรอยู่
เออ
พอได้เนาะ เลิกส่ำนี้เนาะแม่นบ่
ตัวหน่อยพอได้นี่ตัวนี้ติ
โอ้ ตะนางนี่ก็อันนี้เด้เนาะ
นี่สิ
แพงเติบอยู่
แพงเด้อเฮ้ย ได้รับ 5-6,000 พู้นแหล้ว กายได้เว้ย พื้นที่เรากว้างเนาะแม่เนาะ ของเอื้อยจ้อยหั้นเบิดเท่าใดเดะ ตัวมันมีความยาวมัน5
เบิด
เมตร เมตร 5 เมตร 7
เบิด7,000เฮาย้านเบิดเป็นหมื่น
เนาะออกกันเด้อ
เอ้าสิอ้อมพี่บ่อ้อมพี่บ่
แล้วก็อ้อมหันอีก
อ้อมพี่อีก
อ้อมไปหันอีก
ออกเบิด
ตัวนี้ก็อ้อมบ่
อ๋อ
อ้อมเฮ็ดหยัง
ออกโลดแล้วนอน
อ้อมบ่ให้เป็ดไก่ลงให้นะ
ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ดีคือกันออกใบเบิด
อ้อมหัวให้เขาผมเป็นหยังเป็ดไก่เขาลงน้ำ
ออกให้ไผ
อันนี้เงื่อนข้างๆอันนี้อ้อมไปเบิด
อันนั้นใหญ่ไปไสวะเสียมใหญ่หั้นแหมข้อยว่ามันสิสวนดินขึ้นง่ายเดะนี่
หันเด้เทียมใหญ่
เสียมน้อยซ้ำสิเบิด
มันสิสวนขึ้นได้อิหยัง
ดินมันเป็นดินเหนียวเนาะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย
มาเอามาลองมึงหั้นแหม
ตัวนี้มันแห้งแดดแต่
นี่แหละแฮ่งง่ายมันสิสวนง่าย
แน่ แน่
ตัวนี้หินทรายที่เราสิเอาไปเฮ็ดอิหยังนะ
ลืมบอกโปรเจกต์นี้พี่น้อง
ลืมบอก
เดี๋ยวบ่าวสุขสิมาแนะนำเนาะ
<laughs>
นี่ก็คือโปรเจกต์ใหม่ของบ่าวสุขเนาะ
โอ้มีแต่โปรเจกต์เนาะเจ้านี่
โปรเจ กต์สิเฮ็ดเรือนครัวพี่น้อง ซึ่งอันนี้ก็มีป้ากับลุงที่ฮักแพงของบ่าวสุขหั้นแหละเพิ่น
คนเก่าคนเดิม
ฝากมาให้เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นว่าแบบว่าเพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดเรือนไฟหั้นนะหรือว่าขี้ไฟแปลว่าเรือนครัวเด้อพี่น้องเด้อป้ากับลุงทางแคนาดาเพิ่นฝากมาให้เพื่อให้มาเฮ็ดเนาะก็ขอบใจป้ากับลุงเด้อทั้งสองคนอยู่ทางแคนาดานั่น
ขอบใจหลายๆเด้ อ ที่ฮักแพงและก็สนับสนุน
เพิ่นฮักแพงมาตลอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นช่วยงบนี่เพิ่นที่แรกว่าสุขก็ว่าสิไปทีละขั้นตอนหั้นแหละแบบว่าใช้งบเนาะใช้งบของตัวเองแต่ว่าป้าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาไปโลดเพิ่นว่าฟ้าวเฮ็ดเพิ่นว่าเดี๋ยวบัดข้อยเมือสิบ่มีหม้องซอยเพิ่นว่า
<laughs> โดย เออ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบใจป้ากับลูกหลายๆเด้อ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเงินทองไหลมาเทมา
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อป้ากับลุงทั้งสองคน
ขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวเราก็สิได้เริ่มเฮ็ดอยู่ดอกเพราะว่าอีพ่อยังคาเฮ็ดครัวอยู่พี่น้องแล้วคาเฮ็ดครัวแล้วก็มันเวียกหลายอย่างเนาะ
อืม
จักสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ก็อันนี้ไหลมาฮอดแล้วแล้วก็ยังว่าอยากเฮ็ดทางท่าอยู่จักสิว่าจั่งใดเรื่องทางท่านี่จักสิได้เฮ็ดจักบ่
ทางท่านี่น่าจะแล้วครัวแล้วจั่งเฮ็ดมัน
เนาะก็อันนี้สิของบจาก FC หั้นแหละเนาะ
เออ
ทำเพื่อ
แม่นนั่นแหละพี่น้อง
ส่วนรวมเนาะ
ได้บุญได้ทำเพื่อส่วนรวมพี่น้องเที่ยวสะดวกสบาย
เราก็เฮ็ดแบบเราเคยอันนี้แบบแผ่มาจักเทื่อแล้ววะสองเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
เทื่อหนึ่งเนาะ
หนึ่งเฮ็ดทาง <laughs>
เฮ็ดทางแล้วก็เทื่อที่สองว่าสิเฮ็ดอันนั้นทางลงน้ำเซเนาะ
แม่น
เทื่อที่สองคันอันนี้คันว่าแพ้นะ
ນີ້ແຫຼະ ຊາຍກັບແຮ່ເນາະວ່າຊິເຮັດ
ບ້ານກໍຊິເປັນตาอยู่ขึ้นเนาะพี่น้องมันก็สิกว้าง แนม
ເອີ ມາພີ່
แนม
ມາຖືກ້ອງໃຫ້ແດ່ ຮະ ກິນເຂົ້າ
เออฮะ
ເອີ
นี่พี่น้อง แนมมาทางเบื้องนี้ก็จะเห็นนั่นน่ะเนาะ จะเห็นผักที่ปลูก ส่วนเบื้องนี้ก็สิเป็นหม้อง ปลูกกกไม้ใหญ่เนาะ แล้วก็บักม่วงก็บักขามอิหยังหั้นแหละพี่น้อง คั
กูก็
นได้โอกาสก็สิเฮ็ดกระท่อมไว้เนาะไว้นั่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดกระท่อมไว้นั่งเย็น วางแผนไว้ซื่อๆดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดกระท่อมมันก็ต้องใช้เงินคือเก่าเนาะ อิหยังมันก็ต้องใช้เงินหั้นนะพี่น้อง ซึ่งเราก็เงินบ่หลายเราก็มีพอแต่ วางแผนส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ย
คอยเฮ็ดไป
ค่อยเฮ็ดไปหั้นนะค่อยเฮ็ดไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยสิเฮ็ดบาดเดียวมันก็ บ่พอแหล้วเนาะ หาเงินมาแต่ไส
ทางลักใหญ่บ่ตัวนี้
ลักใหญ่เอาไว้แจบ่แม่
ใหญ่ตัวนั้นพ่อกูว่าสิให้พ่อมึงค่ะพี่มีแต่ละใหญ่เบิด
ส่วนที่ว่าสุกสั่งไม้มาลักไม้มานี่หลายคนคือว่าคือบ่เอาเสาปูนเนาะ เสาปูนมันแพงพี่น้อง แล้วก็
แตกบ่
เออ
ลักไม้มันสิมีข้อดีคือว่ามันบ่หักพี่น้อง เสาปูนน่ะมันสิหักง่าย ถูกอิหยังกระทบมันก็หักเดะแบบถูกกระทบแรงๆงัวควายมันก็คือสิบ่ซนดอกเสาปูนแต่ว่ามันแพงพี่น้อง ข้อดีของมันก็คือมันงามเนาะคันเสาปูนเนาะ ส่วนเสาไม้มันก็ บ่แพงแล้วก็มันก็ทนอีกพี่น้อง ตัวใดคุ้มค่ากว่าเขาว่าเสาไม้ได้ไคกว่า 10-20 ปีก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย เสาไม้นี่
มันจังประหยัด
ข้อเสียมันหั้นคือมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ แต่ว่ามันก็ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย
คันเสาปูนมันก็สิแข็งแรง
ก็งาม
เออ แบบพื้นมันหั้นนะ <laughs> มันบ่กล้วยคือนั้นเนาะ
เออเสาปูนมันสิบ่ควายมันก็สิงาม
ห้วยคือกันคันเฮาบ่เทคาน
เราก็ต้องเทอีกเนาะ
เทคาน
แฮ่งยากเนาะเสาปูน
มันเฮ็ดยากเว้าง่ายๆ <laughs> เสาปูน
เอานี่แหละพี่น้องงาม
กว่าสิได้
งามคือกัน แน่นคือกัน อีกปีหนึ่งมันก็แน่นดอก
เอานี่แหละ ส่ำนี่แหละก็ดี ส่ำนี่ก็สบายเลย
บ่เปลืองงบเนาะแม่เนาะ
ได้ บ้านกว้างจั่งซี้ก็อยู่สบาย <laughs> ก็บ่อยาก เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็ยากหลาย
ยังบ่ทันเกลี่ยหน้าดินซ้ำ
ເພື່ອຊິໄດ້ມາປານນີ້ເອີຍ ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍໄປ ນີ້ແຫຼະ
กับเรือนซานกันได้ตั้ง20 ปลายปีได้เฮ็ดส่ำนี้ยังสิอยากย้ายบ่ได้ย้ายเด้อ <laughs> เพื่อสิย้ายใหม่
จะสิย้ายไปไส
สมมุติว่าหั้น ย้ายไปหั้นไปนี่โอ้ยบ่ได้
สิย้ายไปเฮ็ดหยัง ท่วมก็ย้างมันแหน่น่ะ
บ้านน้ำท่วมก็อย่าไปเบิ่งบ่อนอื่นก็ท่วมคือกัน บ้านสะพายก็ไปเบิ่ง เออท่วมเบิดในเมือง <chuckles>
พร้อมคือกัน
เออ
มันบ่ได้ท่วมซุปีแต่ว่าน้ำก็ได้
น้ำคลอง
ไปเบิ่งมื้อนั้นเออน้ำท่วมหากต่างแต่ว่าหนทางบ้านเรายากแต่นำหนทาง ต่อไปก็สิพัฒนาหนทางให้มันดีขึ้น ให้มันเที่ยวไปได้
นับมื้อนับพัฒนาเนาะ โปรเจกต์ใหม่ฉันจะสำเร็จแล้ว หลายคนก็ว่าแต่ข้อยรวยเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็เก็บเงินมาเป็นปีแล้วก็ให้ข้อยเฮ็ดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้ข้อยเฮ็ดแหน่ 10,000 20,000ก็ได้เนาะ มีแต่ว่ารวยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นคอมเมนต์เนาะ
เออ เสียสุขเสียทุกข์ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> สาธุให้ได้เป็นเสี่ยพี่น้องเอ้ย มีเงินพันล้านร้อยล้าน
จะเป็นเสียนะ
ค่อยๆเฮ็ดไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันหากสิได้เป็นเนาะเสี่ยเนาะ <laughs> เป็นเสี่ยสุข
ได้เมียด้วยติจะไปหาเมียด้วย
หาเมียรวยบ่ <laughs>
<laughs>
ชีวิตชาวนาบ่ได้เป็นเสียง่ายดอกสุกเอ้ย
ไผสิมาเอาให้เมียรวย <laughs>
แม่พาเฮ็ดนา
จะพาข้อยเฮ็ดนาข้อยสิพาเจ้านั่งซื่อๆ
อืม
<laughs>
แม่พาเฮ็ดนาต้องเฮ็ดนา
ข้อยบ่ต้องเฮ็ดนาดอกข้อย
อืม
จะหาเฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดแนวอื่นนำ เฮ็ดนานำ จั่งสิรวยไวไวเนาะพี่น้อง <laughs> รวยอยู่บ่วะ ไผไผก็อยากรวยเนาะพี่น้องเนาะ เบิดซุคนในโลกมนุษย์ รวยแล้วสิมีความสุขเขาว่า
แม่นความจริง
แล้วแต่บางคนเนาะพี่น้อง บางคนก็รวยแล้วมีความสุข
อืม
บางคนก็รวยแล้วบ่มีความสุข
แม่
บางคนก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มีความสุข
นี่พูดอีกบ่หน่อยเนาะ
ของจั่งซี้มันแล้วแต่บุคคลพี่น้องเอ้ยว่าเขาสิจั่งใด
ตัวนี้
นอนซื่อๆบ่ต้องทำ
เอาตัวนี้ไป
แต่บ่าวสุขขุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขุดหลักก่อน แล้วก็สิย่อลง ถ้า ตาตื่นมาถ่ายคลิปให้ก่อน ใส่ให้มันโดด มาน้อยๆ
เลย
เอารักดำๆนี่ก่อนมา สิห้ามลักลงพี่น้องบัดนี้ เพราะว่า
ตัวใดตัวใหญ่ติ ลงตัวใดก่อน
เด้อ
นี่คันตัวใหญ่ก็เอาตัวใหญ่นี่เอาตัวสูงนี่สุก
เอาเบื้องไหนก็ได้มา ตัวใด
นี่นะกล่องคามค่ะ
นี่บ่
เออมันสูงตัวนั้นมันสั่น
เอา
โอ้
เอาออก
ลงตัวใหญ่บ่
ลงตัวคุม
ลงเบื้องนี้ก่อนจิ
โอ้
นับออกลูก
คุ้มนี่ด้วย เอานี่หลาย มันไก่หลาย ที่เอาที่ปานนั้นบ่วะ เพราะว่านี่
ตัวนี้เอาลักน้อยใส่
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ยังออกนิ้ว
หันน้อยๆรักหน่อยพี่
ที่เนาะ
มันที่หลายกูว่านี่พ่อเลยนะซ้ำนี่ฮะ
ใส่ตะนางมาฮะ
แล้วบักใหญ่ๆมันเนาะ
ใส่ตะนาง
ว่าพ่อได้ห้างซ้ำนี่ฮะแม่คุ้มกลางบ่ต้องเอามันนี่ จะสิเอาที่ปานนั้นบ่
ว้ายรักมันเหลือรักมันบักหลายๆ
โอ้เอาไว้เด้อนะ มันสิเหลือจะได้ไว้ทางหน้าหั่นดิ
เออ เอาหันได้เอาหันได้
นั่น
เออเขาสิใส่หันใส่ห่างๆเอาบ่แม่นสิใส่ที่
โอ้ก็เบื้องนั้นหั่นเด้ซะ
เบื้องนั้นหะบ่
เออ
บ่ใส่เหรอ
ใส่บ่หลายนะเบื้องนั้นก็ได้
ลักนั้นบ่เปลี่ยนว่าตัวกิ้วๆฮะ
ป้าเลยเนี่ยสิเปลี่ยนให้ยัง
บ่ ป้าไว้แหล้วสิไปเปลี่ยน
มันสิหัก เอาหม้องนี้พี่
ใส่
เอาหม้องใหญ่พี่
มันต่ำเลย
กิ้วอยู่หันมันก็พอได้ปีเด้ แม่นบ่ทั้งกกทั้งปลาย
นี่
ต่ำ
คือว่าไว้หน้าบ้านซุ่มต่ำนี่
มันต่ำหลายเอาออกมาซะ
เอาไว้ในเบื้องหน้าบ้านเนาะ
อืม
เอาออกมาสู่
หนึ่งสอง
เอาตัวนี้เอา
นี่เอาตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้
รักก็จะ
มันสั่นโหดเนาะ
ตัวสั่นตัวยาก
แน่ตัวนั้นแตกแต่
มันแตกแต่ว่ามันจะขยอนลง มันอันนี้หลายมันอันน่ะ
มันออก
มันออกเลย บ่ดอกดอก มันบ่ดอก ขุดคุ้มเลิกหลายเอาถมลงอีก
ได้เลยนะสัน
พอแล้วพอแล้วไรได้
พอแล้ว
ไรได้
พอดี
พยายาม
ซ้ำเออ
บ่ได้บ่
มันเอาตัวนี้
ให้มันแน่ๆเลิกๆดอก
เอาตัวแข็งอ่ะ
แน่มันแน่ให้มันซื้อ มีถาสิทมเอาแน่
ฮันเน่
แน่ใจนะ
ยังเพียกอยู่แต่ว่า
น่าจะได้ขดเป็นขดฟู
เออได้อยู่ดอกกันนี่แน่ข้างนอกมัน
ทำไมอ่ะ
แม่ว่ารักเนาะ
คันไหนยาวซ้ำเนาะ
เอาลักใหญ่มาใส่
เอาตัวใหญ่นี่นะมาใส่นี่ นี่
มันเตี้ย
บ่แม่น
จันก็เสียไปใส่ใจเอาไปโดดเด่น
อีดอกตัวนี้
ฉันก็ฉันนี้เดี๋ยวบ่
ทำสำนักนิ้ว
คือไม้แดงนี่เนาะตัวไม้แดง
ไปใต้ตัวมันนี่ อู้
นี่เอาตัวนี้อีก
ใส่ตัวใหญ่เหือผ้าค่ะอันนั้นบอก ใส่ช่องพัก
โปรเจกต์ใหม่ของวาสุก็คือพื้นที่ตรงนี้มัน ปลูกผักเนาะปลูกอิหยังก็ตาม เนี่ยที่สำหรับปลูกซุ่มนี่นี่ ฮอดนี่ฮอดเขตขี้ไฟนี่ขี้ไฟคือเฮือนครัวอันนี้นี่ก็ออกมานี่เนาะ ส่วนแบบนี้เป็นเลี้ยงเนาะเลี้ยงไก่ <laughs> ก็สิอ้อมหั้นแหละบ่ให้ไก่มันเข้ามาอันนี้นี่ก็คือคอกไก่เนาะ โครงสร้างคอกไก่ที่พ่อเลาตอกให้ นี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็นี่ดินบ่ทันได้ เกลี่ยลงไปบ่ทันได้กวาดลงไปพุ่นเนาะ ยังเฮิงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเวียกมันหลายเนาะบ่จักสิเฮ็ดอันใดก่อน เล้านี่หลายคนก็ว่าอยากให้ญ้อมานี่เนาะบ่าวสุกก็เห็นดีนำได้ญ้อมานี่ แต่ว่าก็ฟังเบิ่งสถานการณ์เนาะเพราะว่ามันคันสิญ้อก็มันก็ต้องใช้งบ ว่ามันญ้อบ่ได้ข้าวเต็มเล้าพี่น้องเอ้ย ส่วนกกไม้ในนี่ก็สิปาพี่น้องกกไม้ตัวนี้ก็เป็นหลักครัวหั้นแหละ ที่เฮ็ดแต่คราวตะกี้เนาะแล้วมันก็เป็นเลยหั้นนะพี่น้องตัดมา ในนี่ตัดออกกกหนึ่งได้นี่ ตัดเพื่อมาเป็นหลักขัวเนาะเสียดายอยู่ ซื้องามพี่น้อง ก็ใกล้สิสำเร็จแล้วเด้อพี่น้องเอ้อตอนนี้กำลังอ้อมหัว อ้อมหัวก็ใกล้สิแล้วแล้วยังแต่สั่งอันนั้นเนาะ พี่น้องเอ้ยก็ขอมกขอบใจเบิดสุผู้สุคนเด้อที่ติดตามบ่าวสุขตลอดมา เฮ็ดให้บ่าวสุขมีงบที่พอจะมาทำจั่งซี้เนาะ ฝากขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนคันบ่มี FC ก็ บ่าวสุขก็สิบ่สามารถเฮ็ดจั่งซี้ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยกันเฮ็ดเนาะมื้อนี้ก็พอดีอ้อมแล้วฝังแล้วเลย ฝังแล้วฮอดพู้นแต่เช้าแต่เช้ามาฝังแต่นี่แต่หลักใหญ่ๆเห็นบ่สีขาวฮอดพู้น เอาพี่น้องเอ้ยบ่าวสุกก็อัปเดตให้เบิ่งแหน่เนาะ ก็เบิดส่ำนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหละ โปรเจกต์ต่อไปก็คือขี้ไฟเนาะ ขี้ไฟแล้วแล้วก็ เก็บงบต่อไปแล้วก็สิเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องหลังคาเห็นบ่อันFC ผู้ใดเพิ่นเคยเบิ่งคลิปเก่าของบ่าวสุกเนาะ หรือว่าติดตามมาโดนก็สิรู้ว่า เวลาฝนตกแรงหั้นเรือนบ่าวสุกมันจะรั่วบ่อนนอนจะเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย บ่าวสุกก็อยากแก้ไขให้มันอันนี้เนาะ มันเซารั่วนอนอุ่นอยู่สบายเนาะ เฮ็ดให้อีพ่ออีแม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวสุกก็คือสิบ่ได้อยู่เรือนดอก <sighs> ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈບ່າວສຸກຕະຫຼອດໄປແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ สัญญาจะทำคลิปดีๆให้ FC เบิ่งเดือมตาพี่น้อง สัญญาจะทำแต่คลิปดีๆให้เบิ่งเด้อพี่น้อง จากแต่นี้ต่อไป เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย